ขึ้นมาได้ยินเสียงลูกหมา ไปเปิดประตูดูว่าเห็นลูกหมามันอยู่ในรั้ว ตรงประตูทางขึ้นศาลา ทีนี้ว่าพอมาเห็นว่ามันอยู่ในรั้วก็มันมีกล้องอยู่ตัวหนึ่งทางด้านนั้นก็เลยนึกได้ว่าไหนลองไปเปิดดูหน่อยก็เห็นโยม ผู้หญิง เขาเอาหมามาวาง แล้วก็ยังไม่ได้วางในรั้ว เอามาวางไว้ข้างทางก่อน หมามันก็วิ่งตามโยมกลับไปอีก เขาเอากลับมาหย่อนใหม่ลงในรูเลยทีนี้ลงในรั้วของประตูขึ้นวัด ก็สามอย่างที่เห็นอยู่เป็นเนื้อเป็นหนังนะที่โยมชอบเอามาถวายแบบแอบหมา แมว ศาลพระภูมิหัก เขาบอกว่าของไม่ดีต้องมาไว้ที่วัด แล้วพอวันหนึ่งโยมรู้สึกไม่ดีดวงไม่ดีโยมก็มาหาเราที่วัดมาหาของดีๆมันจะเอามาจากไหนของดีๆก็โยมเอาแต่ของไม่ดีมาวาง คำว่ามารับพรในที่เนี้ยโยมก็คงจะรู้ถ้าโยมเป็นคนปล่อยเนี่ยในความรู้เรารู้สึกของโยมเนี่ยพรที่จะได้จากเราเนี่ยมันคืออะไรโยมคงจะเข้าใจนะแต่ตอนนี้ก็เห็นยังไม่มารับนะ ยังไม่ได้มารับ